สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดหนำแดงนะฮะตลาดหนำแดง นะครับมาซื้อของนะ มาซื้อของนะครับ ก็จะให้ดูนะ อันนี้คือ ตลาดหนำแดงนะ ตลาดสดนะฮะอันนี้เป็นตลาดสด เป็นตลาดสด นะครับ เป็นตลาด นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมา ครับตลาดเงียบ ครับคนขายก็จะแยกกันหมดแล้ว <laughs> ครับ วันนี้ผมจะมาซื้อมันนี่นะครับ มันนี่แล้วก็ นี่นะ ของที่เขาขายนะครับเป็น สด นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น แตงไทยเดี๋ยวผมจะ ฟักทองไม่มีนะมีมันนี่นะ แล้วก็จะซื้อสับปะรดนะสับปะรด นี่นะครับ นี่นะครับที่ผมซื้อมาอันนี้4 โล อันนี้ลูกละ6ฟักทอง60 บาทแล้วก็ อันนี้35 บาทนะฮะเดี๋ยวว่าจะซื้อมะละกออีก นะครับจะซื้อมะละกออีก นะครับแม่ค้าอยู่คนเดียวฮะกำลังง่วนเลย นะ
ไม่มีแบงค์เล็กเหรอ
ไม่มีเลย
แบงค์อะไรฮะ
ขอถ่ายคลิปหน่อย
ถ่ายทำไมล่ะ
ว่าขายดีเปล่า
ลงคลิปว่าขายดี แต่ไม่มีคนช่วย
ไม่มีคนช่วย
เดี๋ยวไปมาเอาเลย
ครับผม นี่นะครับ ที่ได้ก็มีมะละกอ นะครับได้ครบแล้ว นะครับ ฝรั่งนะครับฝรั่งโลละ50 บาท มะละกอนี่120 บาทนะมะละกอ120 บาทก็เต็มหน้ารถเลย เต็มหน้ารถเลยนะครับเต็มตะกร้า นะ ตลาดแม่ค้าก็ ไม่ค่อยเยอะ แม่ค้าเยอะนะ ครับผมมาซื้อท้ายซอยเลย นะครับ ก็ขายไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะตอนเช้าๆนะ อันนี้เป็นตลาดสดตอนเช้านะฮะ ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะ อันนี้ก็จะกลับแล้ว มาถึงบ้านแล้ว ครับ โอ้โหอย่างร้อนเลยอากาศร้อนมาก นะก็ได้มะม่วงเขียวเสวยกับ เงาะ เพิ่ม